ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดี
ับ
FC นะคะ หลังจากที่รำถวายเรียบร้อยนะคะก็ขึ้น
ครับผม
ขันหาปู่เรียบร้อยค่ะก็มาฟังคำเว้าคำจาของปู่คือว่าโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ตอนปู่รับขันที่แรกๆปู่ว่านะโมนะโมสามจบ
สามจบ
สามมาเขาจะแล้ว <laughs> เลยเขียนลงว่าสามหานะคะ
ครับผม
แล้วก็ วันนี้ปู่เฒ่าบอกว่าข้อยได้ยินเขาเว้ากันว่าซั่นปู่เจ้าที่อยู่นี่ปู่ตาเลาเป็นผู้เว้าเนาะ
ครับ
ได้ยินเขาเว้าซอแซเลข19ว่าซั่นเลข19ข้อยได้ยิน19ผู้ใดไปไสมาก็ว่าแต่19เลาเลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ชีปะขาวก็เลยว่า อยากให้ได้เฮ็ดได้สร้างปู่นาโค อันนี้เราฟังเบิ่งแล้วก็เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ก็มี19 35นะปู่อยากให้สร้างปู่นาโค อยากให้ปล่อยคือจั่งปล่อยอยู่ดอนปู่ตาที่ระวาจั่งซี้เนาะ
แม่นครับผม
คันอยากให้ปล่อยคือดอนปู่ตาเลาก็เลยปล่อยมาให้96เนาะค่ะ96กับ960ของปู่ชีปะขาวอันนี้ปู่ชีปะขาว
ครับผม
96แล้วก็960โอ้690เนาะค่ะ
690ครับ ครับ
690บัดนี้ก็ คือมื้อเช้านี้เนาะค่ะปู่อาจจะให้เป็นแนวทางให้เราพิจารณาเพราะว่าเพิ่นบอก19หลายมื้อแล้ว บัดทีนี้เลาเลยว่า ปลาร้าขวดเท่าใดเนี่ยมันมี3หาเห็นบ่มื้อเช้าเราก็ว่า3หานะนะโมตัสสะ3
ครับผม
3มาหามาจั่งซี้นะ บัดทีนี้น้ำปลาร้าขวดละ3หาจั่งซี้นะคะ ปู่ว่าเอาจั่งซี้พ่อสิเหมา พ่อสิให้ขวดละ16ขวดละ16เหมามาก100ขวด เป็นเงิน1,600พ่อสิผู้ใดมามื้อนี้พ่อสิแจกหมดซุคนแจกให้ได้ไปอยู่ไปกินทุกคน ขวดละ16บาทพ่อบ่ให้ผู้ใดจ่ายพ่อสิเหมาจ่ายเองจั่งซี้นะ
ครับผม
นี่ล่ะเราพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ16 19ค่ะ ปู่เพิ่นว่าแจกว่าซั่นว่า แล้วก็96ก็อย่าลืมปู่ชีปะขาวเพิ่นว่า690กับ69 6996นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะมันก็อยู่ในเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะสิเว้าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ เลขคำนวณแม่ครูมา1มา6สิเข้าบ่ค่ะมา1กับมา6แต่ว่านอกจากยกเว้นสิเป็นเลขเป่าเด้อ
ครับผม ครับ
คันเลขเป่าอาจจะบ่เข้าแต่ว่าคันบ่เป่ามันเข้า
เลข เลขคำนวณของแม่ครูปู่บอกว่าสิมาสองตัวพุ่นนี่แม่ครูครับผม
แม่นบ่
เท้าสองขา
เออสองตัวก็61นั่นแหละ
อืม
เข้าของปู่ล่ะ6116
เออ ครับผม
แต่ว่าเลขฝันแม่ครูผัด2662บาด
ครับ
เนาะค่ะมันมีมันติด6อยู่แล้วก็ 68 ค่ะ62
เข้าสอง
68ที่แม่ครูฝัน262ฝันได้สามตัว262 ต่องวด
ครับผม
แล้วก็ท้ายๆนะคะท้ายๆก็มาฝัน68ฝันเห็นคนตาย
68
แล้วก็ว่าสิส่งบุญให้เพิ่นก็เลยว่า68จั่งซี้นะ
ครับผม
อันจักสิคิ้วบ่คิ้วดอกความฝันก็ได้ แต่ว่าเลขที่คำนวณได้ก็คือ6กับ1ของเสี่ยจวนมา6มา
มาหกกับมาห้าครับ
5 คันสายวิ่งเลาว่าฝากมาบอก6 5แม่นบ่ยิ้ม6กับ 5เพิ่นจับคู่ให้เพิ่นจับคู่ให้อยู่ส่งให้ทีมงานแล้ว
ครับผม 65 63 ครับ 65 63 53ครับ
ค่ะเราย้านมันเลขออกตัวเก่าเราฝันว่าเลขออกตัวเก่าว่าซั่นว่า
ครับ
อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ทวนเบิ่งเพราะว่าเราเบิ่งคลิปแล้วเราเขียนไว้จั่งซี้นะลายมือปู่ตาเลาเขียน461จำได้บ่คะแม่ครูเบิ่งว่ามันเป็น461ลายเซ็นนั่นแหม
ครับผม
เลาเขียนเป็นเลขไทยแหม
ครับ
เก่าหลายเลาว่าเก่าหลายจนพ่อจำบ่ได้
อันนี้ของเสี่ยจวนครับ
เก่าหลายจนหาบ่เห็นว่าซั้นโอ้อันนี้ของเสี่ยจวนเนาะ
ครับผม
ห่าลางคนเพิ่นสิบ่ได้ฟังนำเสี่ยจวนว่าคันสิวิ่งให้วิ่ง6กับ5 เนาะค่ะติด6ติด5ของเพิ่น
ครับผม ครับ
ของเพิ่นติด6ติด5ของแม่ครูมา6กับ1 6กับ5ของเราบัดนี้เลาสิจับคู่ให้เพราะว่ามันก็เลขหลายตัวแหน่อยู่ล่ะ
ครับ
เลาจับมันถ้าคันเป็นเลขสามตัวเลาว่าเป็น563 653นี่ล่ะ
ลืมเอาได้แม่ครู
ครับผม
นะ
อืม
นั่นเห็นบ่แตงโมลืมเห็นบ่เนี่ยเอาโชว์ให้เพิ่นแหน่เด้อเนี่ย
เออ ครับ
นั่นแม่ครูว่ามัน461แม่นบ่มัน461เด้เนาะ
โซ่โซ่
461 ครับ
โซ่เข้าในเครื่องเลย
ทางใดก็
ครับ
เออนั่นล่ะเดี๋ยวของเสี่ยจวนก็สิมีอยู่69บ่แม่นปู่ว่าเข้าตัวหนึ่งบ่นี่ติบ่ยิ้ม
ครับเข้าตัวหนึ่งครับผม
เนี่ยล่ะของเสี่ยจวนคันสิเล่น6เนาะค่ะมี66
<chuckles>
63 60และ69เห็นบ่
ครับผม
ปู่เลาก็ให้อั่น690น่ะเห็นบ่
ครับผม
60ก็มี
<chuckles>
69ก็มีจั่งซี้แหม
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าปู่ก็ว่าเข้าอยู่
มันสิมาหกขาหนึ่งจั่งซั้นเนาะครับ
ค่ะคือสิมาขาหนึ่งแต่ว่าเราก็พิจารณาเนาะค่ะ
ครับ
ก็เราหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เดะ56 53 59 50อันนี้คือของเสี่ยจวนเด้อค่ะเด้อมีเลข8ตัว
ครับ ครับผม8 ตัวครับ
ก็เลข 8ตัวเพิ่นจับให้อะ
ครับ
อันนี้ก็แม่ครูก็ได้มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าสรุปมาแบบนี้แบบนี้เลขคำนวณแม่ครูมา6กับ1ค่ะผู้ใดฝันดีแด่แต่ว่าความฝันแม่ครูเข้าในล็อกหมด68 62นะคะ
ครับผม
68และ62 262ต่องวดอีหลีเด้ค่ะพอดีฝันพอดีเลขออกปั๊บแล้วก็มื้อคืนที่สองบ่แม่นยามมื้อแลง6โมงแลงติแม่ครูนอนตื่นขึ้นคือคนมาเว้าว่า262เด้อจั่งซี้แหม นี่ล่ะนี่ก็เป็นตาน่าสงสัยนะคะ 262 สิก็แม่ครูก็เอาไว้หลายเติบอยู่
ครับผม ครับครับ
62 ไปหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่ต่องวดพู้น
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หายาก
หายากครับ
ค่ะ 62 บ่มี
ครับผม
อันพอได้ก็61นี่ล่ะซื้อ19 91บ่ได้ ได้ 1 ได้1661นะคะ
<chuckles> ครับผม
ค่ะจั่งใดก็ให้ FC ซุผู้ซุคนโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเด้อสาธุสาธุค่ะได้ซุผู้ซุคนค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดยิ้ม กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแอดยิ้มแอดแตงโมนะครับแล้วก็น้องยิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายครับที่พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญนะครับรอคอย ครับโชคนะครับจากปู่ตา องค์ปู่ชีปะขาว แล้วก็ แม่ครู่หอมหวนครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้ครับ ทั้งช่องครับก็ได้นำ ปัจจัยนะครับ ว่าจะเป็นแอดยิ้มแอดแตงโมแอดไอนะครับขึ้นถวายครับFC นะครับร่วมสร้างครับองค์ปู่นาโคบ่ว่าจะเป็นพระมหาเจดีย์ปุรีนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาสาธุสาธุครับผมได้ขึ้นนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับบ่ว่าจะเป็นแตงโมก็จะ จัดให้เรียบร้อยนะครับทางแอดยิ้มก็ ถวายปู่เรียบร้อยให้เรียบร้อยเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับพร้อมกับน้องไอ้นะครับ สำหรับมื้อเช้านะครับมื้อเช้านะครับหลังจากก่อนสิรำถวายนะครับแม่ครูกับปู่ตามีนโยบายให้แจก ปลาร้านะครับปลาร้าแม่ครูหอมหวน ครับ แจก100ขวดแม่นบ่แตงโมขวดละ35บาท ขวดละ35บาทแต่ว่าปู่เหมา โอ้ยปลาร้าเหมาขวดละ16บาทบ่แตงโม
ค่ะ
ครับเหมา
ปลาร้า100 ขวดค่ะ
100ขวดเหมาขวดละ16บาท
เหมาขวดละ16 บาท
ครับ ครับเอามาแจกผู้ใดมาก็คือได้อยู่หอเนาะครับเนาะ ครับก็อาจสิเป็นปู่อาจสิให้แนวทาง
ให้แนวทางหรือว่าให้เป็นปัญหาค่ะ FC ก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ให้เป็นปัญหา เนาะครับ ครับผม ครับผมเพราะว่ากับปู่ก็เน้น16กันแหละเนาะแตงโม
ค่ะ
ครับเน้น16กับ19นะครับ ครับปู่ตาเอามามื้อเช้านะครับเอาขึ้นง่ายๆเลยครับง่ายๆแบบว่ารวบรัดตัดตอนนั่นนะแตงโมเนาะ ครับ ปู่ตานะครับขึ้นพวกแอดขึ้นปู่ก็นั่งบอกกับลูกกับหลานเนาะครับนั่งรับปัจจัยเนาะครับ ปู่ตากับปู่พุ่มที่รักษารักสมรักษาอยู่หอปู่ชีปะขาวเลยละ
ค่ะผู้เฒ่าเนาะค่ะ
ปู่เฒ่านะครับได้ยิน ผีนะครับผีที่เพิ่นย่างไปย่างมาเนาะครับได้ยินเขาเจ้าเว้ากันว่าซั่นว่าเลขสิออก19ครับปู่ตาว่าแม่นบ่ซั่นแม่นว่าซั่นว่า ครับก็19นะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอาครับผมแล้วก็ ปู่ชีปะขาวนะครับปู่บัดนี้ปู่ตาได้ถามปู่องค์ปู่ชีปะขาวปู่ใหญ่ ครับ ปู่ชีปะขาว ลูกหลานสิให้ลูกหลานบ่ละงวดนี้ว่าซั่นว่าลูกหลานก็คือบ่มีเงินแท้ว่าซั่นก็แม่นอีหลีเนาะครับก็บ่มีครับ ครับผมเพราะว่าก็ได้สร้างบุญอยู่เนาะครับเนาะคันบ่ได้มีปัจจัยมาจากปู่นะครับก็จักสิเอาไสไปเฮ็ดไปสร้างเนาะครับ ครับปู่ชีปะขาวเลยว่า เนาะครับ69ให้96นะครับปู่ชีปะขาวให้96แล้วก็3ตัวให้690นะครับเด้อ3ตัวให้690ครับสำหรับปู่ชีปะขาวให้2ตัวให้96 3ตัวให้690นะครับปู่ตาให้แตงโม โค้งสุดท้ายคือ96ให้ต่องวดไปยังคือ26แต่ว่าให้โค้งสุดท้ายเป็น96เนาะแตงโมเนาะ ครับแล้วก็ปู่ตา
ก็มีให้รางวัลค่ะยิ้ม
แมนให้รางวัล ครับปู่ตาให้แอดยิ้มนะครับให้แอดยิ้ม นะครับให้แอดยิ้มราคาปลาร้าว่าซั่นคันยิ้มอยากได้ให้กินปลาร้าว่าซั่นว่าครับยิ้มก็งง งงปู่ก็เลยมาบวกลบคูณหารให้เนาะ ครับปู่มาบวกลบคูณหารให้พัน16คูณ100ขวดนะครับมันเป็น1,600นะครับครับ1,600นะครับ16ครับปู่กดเครื่องคิดเลขออกมาปู่กดเครื่องคิดเลขเองนี่ครับเมื่อนี้ครับได้16000เนาะครับเนาะครับครับแต่ว่าปู่บอกว่าให้กินน้ำปลาร้าขวดละ16 บาทว่าซั่นว่าก็พิจารณาเอาแล้วก็ปู่บอกยิ้มก็เลยว่าเอ้า ปู่คือบอกว่า19ปู่บอกว่า19เป็นบน96เป็นล่างFC ก็พิจารณาเอานะครับเนาะครับปู่สั่งน้ำข้นซาดิสา96 96ตัวเดียวก็คือ6ล้านเอา5ล้านแตงโม
5 ล้านค่ะ
5 ล้านเนาะครับอันนี้แอดยิม ก็นั่งอยู่หั่นปู่โทรสั่งคุณซาดิสาตัวเดียว96 5ล้าน
ค่ะให้เอา96มาส่งเนาะค่ะ
ให้เอา96มาส่งครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับสำหรับปู่นะครับ ปู่ว่าเสี่ยเอกมักเลขตัวใดเสี่ยเอกบอกว่ามัก35พอ ท่าแข่งไปเลยว่าซั่นว่าเสียพ่อบ่ยิ้มปู่ยิ้มก็บอกว่าเสีย ตัวใดว่าซั่นว่าปู่เน้นให้19สาเสี่ยเอกว่าซั่นว่าพิจารณาเอาแต่ว่าเสี่ยจวนแอดยิ้มก็ถามเด้ ถามปู่ตัวเลขเสียงเสี่ยจวนสิเข้าบ่ของเสี่ยจวนเข้าขาหนึ่ง ขาหนึ่งบ่รู้ว่าสิเข้าบนเข้าล่างหรือว่าเพิ่นวิ่งไว้ก็คือ6กับ5แม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับอาจสิมา5ขาหนึ่งอาจสิมา6ขาหนึ่งซั่นแหมเฮาก็พิจารณาเอาแต่ว่าของแม่ครูแอดยิ้มก็ถามปู่ของแม่ครูเด้ตัวเลขคำนวณของแม่ครูเข้า2ขา มา2ขาว่าซั่นว่า
ค่ะของเสี่ยจวนก็ระวังหาเด้อค่ะเพราะว่าไปตรงกับน้ำปลาร้า35ค่ะยิ้ม
โอ้ครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าปู่ว่ามาขาหนึ่ง
มาขาหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็แปลกอยู่แปลปู่มาท่าแข่งกับเสี่ยเอกเสี่ยเอกเพิ่นมัดเลข35ครับเฮาก็พิจารณาเอา
ค่ะบางเทื่อบางทีเนาะค่ะปู่อาจจะให้ลูกหลานเนาะค่ะ ให้เสี่ยเอกก็ได้เนาะค่ะเราก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับแต่ว่าปู่ก็เน้น 19 19 16แล้วก็ปู่ชีปะขาว96แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
690ครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะมีอยู่ค่ะเพราะว่าปู่บอกว่าปู่ย้ำเลยได้ยิ้ม พ่อให้96 กับ690แต่ว่า96กับไอ้อิหยังเกาะแตงโมย้ำมันเป็น66นะยิ้มเพราะว่าปู่บอกว่าพ่อให้96กับ96ว่าจั่งซี้แหมยิ้ม
โอ้ครับผม
แตงโมจำได้แล้วปู่ให้แตงโม26ค่ะ
เออ อืม
ก็คือเป็นตัวกันเนาะค่ะ ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ 26
กันแต่โมอยากให้กัน 66บ่หรือ26
ค่ะ66ค่ะ
66นะครับเนาะไปตรงกับเสี่ยจวนพอดีที่66
ค่ะ เพราะว่าปู่ให้แตงโม26ได้ยิ้ม
ครับเพราะว่า อื
ค่ะ
ม
วันนี้เราอาจจะไปเอาแต่26เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปู่บอกว่าแตงจำโมได้แตงโมจำบ่ได้เนาะค่ะว่า9กับ6จั่งซี้ล่ะยิ้ม
อ๋อ
ค่ะ9กับ6ก็เลยเพื่ออาจจะกลับ9เป็น6จั่งซี้ก็เราก็กันไว้เนาะค่ะ
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับแตงโมเพิ่นย้ำอยากให้กันไว้นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวกันนะครับ สิมาสรุปอีกเทื่อนึงขันท่านเนาะครับเนาะก็สิประมาณ5โมงกว่าๆเกือบเที่ยงครับก็สิไปไล่ลงคลิปลงหยังให้ FC ก่อนเพราะว่ามันก็สิเสียเวลาเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับก็สิไปลงคลิปเนาะครับเนาะให้ FC ได้เบิ่งทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ